สวัสดีครับวันนี้พบกันกับครูดินในช่วงเย็นนะครับ ก็เป็นในเรื่องของการออกกำลังกายภายในบ้านในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ ซึ่งหลายวันมานี้ครูก็มีการไลฟ์สด แต่ว่าเป็นไลฟ์สดใน Sathavorn Running Club Group นะครับวันนี้มากลับมาไลฟ์สดใน9ครูดินกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างง่ายๆภายในบ้านนะครับ รักษาระดับความฟิตของเราในตอนนี้ในสภาวะโควิดที่มีข้อจำกัดในการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่เองก็ตาม หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่จะออกไปสู่ชุมชนสวนสาธารณะต่างๆ ก็มีข้อจำกัดในเรื่องของมาตรการในการป้องกันโรคโควิด-19 ของเรานะครับ เพราะฉะนั้น พื้นที่ภายในบ้านก็ยังเป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัยสำหรับการออกกำลังกาย อย่าหยุดออกกำลังกายนะครับเพราะการออกกำลังกายจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่ทำให้ร่างกายของเราสามารถที่จะต้านทานมีภูมิต้านทานกับภาวะโควิดได้นะครับ ก็ออกกำลังกายง่ายๆครับสำหรับคนที่ยังออกไปวิ่ง นอกบริเวณบ้านไม่ได้ ในสวนสาธารณะก็ปิดอยู่แล้วนะครับตอนนี้เราก็สามารถที่จะมาใช้พื้นที่ภายในบ้านของเรานะครับ พื้นที่ไม่กี่ตารางเมตรก็สามารถจะเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการออกกำลังกายได้ วันนี้คุณแนะนำในเรื่องของ circuit ที่เราอาจจะรู้จักกันดีนะครับ circuit ในฟิตเนสเองก็มีครูมีโค้ชในการที่จะแนะนำนะครับ แต่ว่าในบางอย่างนั้นเป็นท่าที่เราอาจจะทำได้ยาก วันนี้ครูแนะนำในท่าง่ายๆ การทำ circuit นะครับนั่นก็คือการที่เราได้ออกกำลังกายในเรื่องของการ พัฒนาในเรื่องของระบบการไหลเวียนของเลือดหัวใจ รวมทั้งการพัฒนากล้ามเนื้อส่วนมัดต่างๆ ให้มีครบส่วนนะครับ ซึ่งในการทำแต่ละใน circuit นี้ก็จะมีการแบ่งท่าทางต่างๆ ออกเป็นสถานีเป็นสถานีโดยปกติก็จะมี 6 สถานี 9 สถานี 12 สถานี หรือ 15 สถานี อันนี้แล้วแต่ความฟิตของคนที่เล่นนะครับ และในแต่ละสถานีก็จะมีท่าทางที่จะหมุนเวียนในเรื่องของการเล่นมัดกล้ามเนื้อต่างๆ ที่มีความแตกต่างกัน เพื่อเปิดโอกาสให้มัดกล้ามเนื้อที่เราใช้ในการเล่นในท่าที่ผ่านมาได้มีโอกาสพัก เพื่อให้ท่าต่อไปในการเล่นมัดกล้ามเนื้อมัดต่อไปจะได้มีประสิทธิภาพได้อย่างสมบูรณ์ หรือได้อย่างเต็มที่มากกว่าการเล่นซ้ำๆในท่าเดิมๆมัดกล้ามเนื้อเดิมๆซึ่งจะทำให้มัดกล้ามเนื้อนั้นมีความเหนื่อยล้านะครับ circuit ในส่วนของการเป็นนักวิ่งของเราเอง หรือแม้กระทั่งคนที่เข้ามาเริ่มฝึกในเรื่องของการออกกำลังกายใหม่ๆนะครับอย่าเล่นยากเลยครับอย่าเล่นท่ายากท่ายากๆมีเทคนิคสูงๆมันมีโอกาสเสี่ยงในเรื่องของการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ก่อนการเล่น circuit ทุกครั้งนะครับอย่าลืมในการอบอุ่นร่างกายเพื่อที่จะทำให้การไหลเวียนระบบการไหลเวียนของเลือดหัวใจของเรามีการรองรับกับการออกกำลังกายที่จะหนักเพิ่มขึ้นนะครับรวมทั้งในเรื่องของเส้นเอ็น กล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆให้มีการกระตุ้นเตือนให้พร้อมกับรับกับงานที่เราจะออกกำลังกายซึ่งมันหนักกว่าภาวะของการดำรงชีวิตปกติของเรานะครับก็ออกกำลังก็ warm up ง่ายๆนะครับเช่นการวิ่งเหยาะวิ่งเหยาะไปเหยาะมาให้เหงื่อมันซึมให้เกิดความร้อนเกิดขึ้นในร่างกายอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นมีการยืดหยุ่นของเส้นเอ็นกล้ามเนื้อที่ดีมีการยืดเหยียดตัวที่ดีเล่นข้อต่อต่างๆนะครับอย่าลืมนะครับคุณเน้นเสมอนะครับในเรื่องของการทำให้กลไกการเคลื่อนไหวของเรามีการกระตุ้นเตือนมีการ รองรับกับการทำงานนั่นคือการทำให้ข้อต่อต่างๆมีการเคลื่อนไหวที่ดีก่อนที่จะไป เล่นในท่าที่ยากต่อไปหรือออกไปเล่นหรือไปเล่นยืดเหยียดหรืออะไรก็ตามนะครับเล่นข้อต่อก่อนอันนี้คุณเน้นเลยนะครับแล้วก็ ออกกำลังกายให้มันมีความเหมาะสมกับต้นทุนที่เรามีอยู่อย่าไปเล่นในความเข้มข้นที่มีความหนักมากหรือไปเล่นในท่าที่ยากๆที่เกินจากต้นทุนที่เรามีอยู่นะครับเมื่อกี้ครูเองก็ไป warm up มาแล้วนะครับก็คือวิ่งเหยาะๆเล่นการบริหารยืดเหยียดมาพอสมควรแล้วนะครับการเล่น circuit นะครับวันนี้เราอาจจะเล่นไม่เยอะท่าแต่ละท่าก็จะมีกำหนดไว้เช่นถ้าเล่นนับเป็นจำนวนครั้งนะครับบางท่าที่มีความหนักหรือมีความเข้มข้นมากเราอาจจะเล่นแค่12ครั้งหรือ15ครั้งก็พอแล้วหรือบางคนที่เริ่มใหม่ๆอาจจะเล่นที่แค่8ครั้งก็พอแต่ถ้านับเป็นเวลาส่วนใหญ่แล้วก็จะกำหนดเป็น30วินาที45วินาทีพอแต่ละท่าก็จะมีการพักอยู่ที่ประมาณ15วินาทีหรือ30วินาทีก็แล้วแต่ต้นทุนของแต่ละคนอันนี้เอาไป บริหารเองนะครับคือเอาไปจัดสรรกันเองว่าความเหมาะสมของเราอยู่ตรงไหนนะครับเอาแค่ เวลาที่เราเล่นเสร็จแล้วเวลาที่เราพักก็ขอให้เราฟื้นสภาพคือให้มันหายเหนื่อยนิดนึงแล้วก็เล่นต่อไปนะครับแต่พอครบในแต่ละเซตแล้วเซตนึงอาจจะที่บอกว่าอาจจะมี6หรือมี9หรือมี12หรือมี15ก็แล้วแต่ต้นทุนเราก็จะพักประมาณ 3-5 นาทีแล้วกลับมาวนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราเล่นกันง่ายๆนะครับ เริ่มจากกระโดดตบนะครับวันนี้ นะครับกระโดดตบก็ได้รับการกระตุ้นในเรื่องของหัวใจนะครับได้รับการเคลื่อนไหวนะครับทั้งส่วนแขนหัวไหล่แกนกลางลำตัวขาข้อเท้านะครับอันนี้ก็คือท่าเริ่มต้นนี้เราเล่นจากท่าง่ายๆนะครับพอกระโดดตบปั๊บซึ่งเราส่วนใหญ่แล้วเราจะกระโดดตบเราก็จะเน้นไปที่ช่วงขาซะมากกว่านะข้อขาแกนกลางนี่เราก็ลงไปที่แขนได้นะครับเราจะเล่นง่ายๆนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์ที่จะช่วยเสริมในเรื่องของการเล่นวิดพื้น 15 ครั้งเรียบร้อยนะครับเล่นแขนไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็มาเล่นที่ขานะครับเราพักประมาณ15 วิถึง30 วิก็แล้วแต่ความฟิตของแต่ละคนนะครับ ก็เดี๋ยวครูจะต่อเลยนะครับเพื่อที่จะให้คนที่เข้ามาดูจะได้ไม่ต้องเสียเวลา กระตุกเข่าสูงนะครับ โดดตบใต้เข่านะครับ โอเค ผ่านไปแล้วเห็นไหมครับง่ายๆเลย เราได้3สถานีละนะครับเมื่อกี้ตอนแรกเราเล่นกระโดดตบนะครับได้ทั้ง ระบบการไหลเวียนเลือดหัวใจกระตุ้นหัวใจได้แกนกลางได้หัวไหล่ได้แขนได้ขานะครับ <laughs> เหนื่อย เหนื่อย แล้วก็2 3สถานีแล้วก็มาเล่นวิดพื้นใช่ไหมครับพอวิดพื้นเสร็จปั๊บกระโดดตบใต้เข่านะทีนี้เล่นท้อง เล่นง่ายๆเลยนะครับ นั่งเหยียดเท้านะครับมือสองข้างวางอยู่หลังลำตัวนิดนึงยกเท้าคู่ขึ้นมา เย่ สี่สถานีเลยนะสี่สถานีแล้วได้ทำไปละอันนี้แขนทำไง ถ้าเรามีตัวดัมเบลนะครับก็ใช้ดัมเบลเล่นได้แต่ถ้าไม่มีนะครูอาศัยตัว ถังน้ำให้ถังน้ำได้นะครับเราสามารถถังน้ำอันนี้ก็ประมาณ3 กิโลนะครับ3 กิโลสามารถที่จะประยุกต์เอาถังน้ำนี้มาใช้ได้นะครับ ยกขึ้นลงได้ครับ ตัวตรงนิ่งนะครับ ยกเฉพาะแขนนะครับ โอเคนะครับ อะไรละ5สถานีแล้ว ทีนี้เมื่อกี้แขนแล้วใช่ไหมครับทีนี้เราก็ไปที่ขา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหนื่อย นี่ก็คือท่าง่ายๆที่เราเล่นตอนนี้ครูแนะนำ6สถานีคือ6ท่าเล่นง่ายๆอย่าเล่นยากนะครับเพราะฉะนั้น ในแต่ละท่า เดี๋ยวแป๊บนึง เหนื่อยจริงในแต่ละท่านะครับก็ดูต้นทุนของเราว่าเราสามารถที่จะ ใช้ความหนักระดับไหนใช้ความเร็วระดับไหนใช้จำนวนครั้งที่เราสามารถเล่นได้เราเล่นได้เท่าไหร่นะครับอย่าฝืนเล่นในขีดจำกัดที่เรามั่นใจว่ามันปลอดภัยแล้วก็ไม่รุนแรงเกินไปแล้วก็ไม่ทำให้เรารู้สึกว่าจะเกิดอาการที่จะทำให้เราเกิดการบาดเจ็บได้นะครับ เสร็จแล้ว อย่าลืม cool down เรื่อง cool down นี่เรื่องใหญ่เลยหลังจากการเล่นกิจกรรมทุกครั้งต้องมี cool down นะครับก็คือการไป jog อีกนิดนึง jog รอบบ้านแหละแถวๆบ้านนี่แหละครับสัก5 นาที10 นาทีแล้วก็มาการบริหารยืดเหยียดก็เป็นอันจบนะครับ เหนื่อย วันนี้นำแค่6สถานีนะครับเพื่อให้เล่นกันง่ายๆอย่าไปคิดเรื่องยากเลยครับการออกกำลังกายไม่ได้จำเป็นหรอกครับว่าจะต้องเล่นให้มันมีท่ายากมากมายอะไรอะไรก็ตามที่มันส่งเสริมให้สมรรถภาพทางร่างกายของเราดีขึ้นก็โอเคแล้วนะครับก็ขอจบสำหรับการไลฟ์สดในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ